สวัสดีครับ สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับผมไบรอันตันนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรากลับมาพบกับวิดีโอรีวิวสกินแคร์จริงๆก็นานแล้วเหมือนกันนะครับ ที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำรีวิวสกินแคร์ว่าใช้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ได้ไปซุ่มทดลองใช้นะครับตัวสกินแคร์ทั้งเซตเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าใช้แล้วปลื้มก็เลยวันนี้เราจะมารีวิวให้ฟังว่าสกินแคร์ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจยังไงใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ตัวสกินแคร์ที่จะมารีวิวนะครับก็คือจะเป็นตัว O'lesté Nano Serum ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่ได้มาจากการวิจัยโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับในการผลิต ตัวนี้เขาใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะครับเป็นสารสกัดจากดาวเรืองนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติที่สามารถฟื้นฟู ผิวหน้าแล้วก็ลำคอได้ดีนะครับ ผ่านกระบวนการนาโนอิมัลชันนะครับ ก็เลยทำให้สารสกัดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะยับยั้งการถูกทำลายของเซลล์ผิวต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ผิวกระจ่างใสแล้วก็สามารถลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยครับ และล่าสุดนะครับแบรนด์ O'lesté นะครับเขาได้ไปเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ในงานแถลงข่าวเนี่ยเขาก็ได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีสารสกัดจากนาโนเซรั่มจากดอกดาวเรืองเนี่ยนะครับที่เขาได้วิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเขาค้นพบคุณสมบัติพิเศษในการต่อต้านอนุมูลอิสระ เขาบอกว่าดีกว่าวิตามิน E 10 เท่าเลยนะครับ แล้วก็สามารถต่อต้านเม็ดสีผิวได้ดีกว่าอะบูติน แล้วก็สามารถที่จะต่อต้านเชื้อแบคทีเรียในผิวได้ดีด้วย ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตัวที่แบบว่า น่าสนใจนะครับ ตัวนี้มี Extract Complex Solution นะครับ แล้วก็จะมี Marigold Nano Emulsion Rose Bulgaria Water นะครับ มีหลายอย่างนะครับ ส่วนผสมเขามีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไป ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็สารสกัดจากดอกดาวเรืองเนี่ยก็สามารถที่จะยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีนาโนนะครับ นาโนเซรั่มตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวได้ดีด้วย ตัวนี้นะครับถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะสามารถที่จะลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะครับทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยจางลงนะครับ จะปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้น รูขุมขนเนี่ยจะดูกระชับขึ้น แล้วก็สามารถปรับสีผิวให้เนียนสม่ำเสมอกันเหมือนเป็นการเกลี่ยผิวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น ความหย่อนคล้อยของผิวเนี่ยก็จะดูกระชับขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวแม้กระทั่งผิวที่แพ้ง่าย อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก ดังนั้น ก่อนที่จะ ลองหรือว่าจะรีวิวตัดสินใจที่จะทดลองอะไรสักอย่างเนี่ยก็คือต้องดูดีๆเพราะว่าผิวแพ้ง่ายมากๆจริงๆแต่ว่าตัวนี้ผมใช้แล้วไม่มีปัญหาเลยนะครับเซรั่มตัวนี้เนี่ยผมใช้เช้าเย็นนะครับ เขาก็จะเป็นเนื้อที่พอใช้เสร็จไปปุ๊บเนี่ยเขาจะซึมเข้าผิวหน้าได้ดีเลยนะครับแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ นะครับแล้วก็สิ่งที่ชอบมากเลยก็คือ กลิ่นนะครับคือปกติถ้าขึ้นว่าเป็นกลิ่นกุหลาบเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะไม่ชอบกลิ่นกุหลาบที่เป็นน้ำหอมแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นกุหลาบที่ เป็นเหมือนชากุหลาบอะครับ คือดมไปแล้วจะรู้สึกแบบละมุนแล้วก็เวลาเราทาไปที่หน้าเนี่ยจะรู้สึกดีมากๆตัวนี้ผมใช้มาประมาณ 1-2 เดือนนะครับก็ใช้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผิวหน้าเนี่ยจะดูแบบ ดูละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็พวกรอยดำรอยแดงต่างๆเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่ามันดูจางลงนะครับปกติหน้าหนาวเนี่ยผมจะเป็นคนที่แสบหน้าง่ายมากๆนะครับเพราะเป็นผิวขาดน้ำระคายเคืองแล้วก็อักเสบง่ายมากๆนะครับก็จะมีสิวอักเสบขึ้นอยู่แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ ในช่วงเวลาที่ใช้เนี่ยสิวอักเสบไม่ได้ขึ้นเยอะมากนะครับคือรู้สึกว่ามันลดน้อยลงด้วยซ้ำนะครับอย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมใช้ทั้งหมด
วันที่ 2 มกราคม 2560
เป็นเซตเลยนะครับอีก4 ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะมีตัวน้ำแร่ตัวนี้ชอบมากนะครับตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวทันทีนะครับแล้วก็สามารถที่จะฉีดได้ตามต้องการอย่างผมไปญี่ปุ่นไปลุยหิมะนี่คือพกตัวนี้ไปนะครับเพราะว่าอากาศ
ซึ่ง ข้องใจ
จะค่อนข้างที่จะ
ที่สอบถามต่อสังคมของเรา
หนาวแห้งนะครับดังนั้นเราก็จะฉีดแบบนี้ครับผมจะฉีดทางหน้าก็จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะครับ Facial Cleanser ตัวนี้นะครับก็เป็น Cleanser ที่ล้างหน้าได้อย่างอ่อนโยนนะครับไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะครับเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะครับ Facial Whitening Cream นะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนครีม Whitening นะครับที่จะช่วยปรับให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นตัวนี้ผมก็ใช้หลังจากที่ใช้นาโนเซรั่มนะครับก็ทำให้ผิวเนี่ยมันดูเปล่งขึ้นว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะครับก็คือเป็นตัวเจลแต้มสิวนะครับแพคเกจจิ้งแบบว่า
ทรง การถวายความเคารพเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในพระที่นั่ง
ตื่นตาตื่นใจมากนะครับเขาจะมีหลอดตัวยาอยู่ตรงนี้แล้วก็หมุนมาปุ๊บจะมีเจลออกมานะครับก็จะใช้แต้มบริเวณที่เป็นสิวอักเสบนะครับตัวนี้ใช้แล้วได้ผลจริงๆ work นะครับแต่ก็ไม่ได้ขนาดว่าแต้มไปปุ๊บแล้วสิวจะหายปั๊บนะครับก็คือเหมือนเราแต้มไปตอนกลางคืนเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้าสิวมันอักเสบน้อยลงนะครับคือเห็นผลนะครับว่างั้นเถอะเนาะชอบมากตัวนี้และสุดท้ายนะครับจะเป็น Fiate Base Cream นะครับตัวนี้จะเป็นครีมที่เอาไว้ กระชับทรวงอกนะครับหรือว่าผิวบริเวณลำตัวนะครับก็สามารถที่จะยกกระชับได้คือตัวนี้จะเป็นเหมือน ตัวครีมที่ไปกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะครับของผิวก็เลยทำให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยกระชับนะครับ โอเคสำหรับวันนี้หลายคนก็ได้รู้จักแบรนด์ O'lesté แล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นรีวิวนะครับ โดยเฉพาะตัว O'lesté นาโนเซรั่มนะครับ เป็นเซรั่มจากสารสกัดจากดอกดาวเรืองเนี่ย ก็หลายคนอาจจะเพิ่งรู้จักก็ได้ว่าเอ้ยมันมีสารสกัดแบบนี้อยู่จริงๆนะครับ ก็วันนี้ได้รีวิวให้ดูกันแบบเจาะลึกแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับของ O'lesté ได้นะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนแล้ว วันนี้ bye bye ครับ ผมฝาก Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะครับ บาย